ก็มาติดตั้ง ฝาโถนะท่าน เดี๋ยวลองหมุนกลับข้างดูก่อนเหมือนมันจะยากข้างนี้ มันจะมีสองด้าน น่าจะใส่ด้านผิด
เสร็จหรือยังห้องน้ำนะ
เอามาเยอะเป็นละ เกรกับเกรตู้ห้วยนะ
อนุไม่เจอ
มาเยอะนะมาเยอะเป็นไงนะ
มาเก็บนี่มา เอาไปไปนี่ก็ให้กินขนมปังให้กินอีกกินข้าวไก่อะเด้อ กินขนมปังอยู่ ไม่เอาจะกินขนมปังไม่จะกินขนม
โอ้ไอ้ดิเกลียวนี่มันทำมันแน่นจังเลยพี่น้องเอ้ย ละเมอยมุนเกลียวนี่
เข้าห้องน้ำนะ
ครับ นั่งนั่งก็ เอาเอาเอามานั่งเดี๋ยวมานั่งเดี๋ยวมันเตะแล้ว ไว้ก็คิดมัน อย่าอย่าเอาออกมาอย่าเอาออกมาอย่าเอาไหมล่ะ เฮ็ดอย่าเฮ็ดให้ไว้ต่อมองขึ้น เอามานั่ง โบเอาไว้กิน เอาเหรอ เอาเฮ็ดเอาเฮ็ด นั่งบ่ได้นั่งลง
ใกล้จะได้แล้วท่านเมื่อกี้ใส่ผิดทาง ใส่ผิดทางมันหมุนน็อตมันก็เลยหมุนตามเวลาเราหมุนนะ ทีนี้ใส่ถูกแล้วมันไม่หมุนตาม
นี่ค่ะ ไปไป
อืม อืมโอเค เราขี่ขี่อย่างนี้นะห้ามขึ้นไปยืนนะ
ครับ
เข้าใจไหมไม่ใช่ลุงมาพรุ่งนี้เห็นแต่รอยตีนตรงนี้นะ ขี่ต่อกันไม่ได้นะ
ยังค่ะ
ข้อดีของโถส้วมแบบนี้คือเหมาะสำหรับคนที่เจ็บเข่าหัวเข่าไม่ดี นะแต่ข้อเสียคือ เวลาคนอื่นใช้ต่อเนี่ยตรงนี้มันชอบเลอะทุกท่านเวลาล้างตูดล้างอะไรเนี่ยตรงนี้มันเลอะขี้นะพี่น้องเราก็ต้องเอาตูดของเราเนี่ยไปแนบต่อกันอีก นะเออ พอเอาตูดเราไปแนบต่อกันเนี่ยเราก็รู้สึกขยะแขยงแบบนั้นอันนี้อันนี้คือคือความรู้สึกของคนที่เขาใช้อ่ะนะ
เอาว่า
เออเพราะว่าเวลาผมใช้ห้องน้ำเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะ ผมจะไม่ไม่ใช้แบบนี้เพราะว่าผม อันขี้เดียดคนก่อนหน้านั้นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบางทีเนี่ยคนก่อนหน้านั้นอ่ะเขาเขาขับถ่ายแล้วเขาไม่ไม่ล้างตรงนี้ เออ
เพราะว่า
บางบางคนเนี่ยเยี่ยว
ได้เลย
เยี่ยวแล้วมันเลอะเทอะตรงนี้เราก็ต้องทำความสะอาดอีกนะพี่น้องเอ้ยกว่าเรากว่าเราจะใช้ได้เลยเนี่ย มันก็ต้องไป เอาน้ำฉีดใส่ ทำความสะอาดอีกทีนึง เออ เวลานั่งขี้น่ะนั่งแบบนี้นะเข้าใจไหม ในแบบนี้นะ เอานี่ลงห้ามยืนนะ โอ้ยดูท่าทางแล้วเหมือนจะไม่รอดเลยพี่น้องเอ้ยน่าจะยืนระบึงส่งเลย อย่าเห็นนะพรุ่งนี้รอยตีนเต็มนี้นะ โดยเฉพาะ เพชรนี่น่าจะต้องยืนดูแล้วน่าจะยืนอ่ะ เออพอยืนปุ๊บมันจะทำให้เลอะนะท่านตัวนี้เลอะพอเลอะแล้วคนคน จะเข้าต่อมันก็เข้าไม่ได้ เออ ข้อเสีย ข้อดีหัวเข่าเจ็บเข่าเนี่ยดีมากเลย เอา ใช้งานได้พี่น้องเอ้ย อืม เออโอเค ใช้ได้อันนี้จะส่องไม่เห็นนะท่านนี่ ส่องบ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ยฝั่งนี้ก็บ่เห็นนี่ เออมีกันส่องเรียบร้อยภายในตัว อ่ะ ห้ามขึ้นไปยืนนะ โอ้ จะรู้เรื่องหรือเปล่านี่ ห้ามขึ้นไปยืนนั่งนะ
พักนี่
เออนั่งได้อย่างเดียวห้ามยืน
มันก็เป็นไปได้ก็ชอบ
อืมกา
อืมเอาเดี๋ยวมาทำประตูห้องนี้ต่อ
สิงโต
ปากประตู
ท่าน โอเคฝากไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเตรียมของ เตรียมอุปกรณ์ออกนะท่าน
เอาไว้ให้ให้ได้เอาออกมาได้เอาของออกมา
มักไว้มักไว้
โอ้เอาของออกมาลงเอาเอาเอาออกมา
ขนมไทยนะขนมยิ่งบ่
ครับ
คือบ่ไปให้ยิ่ง
เอาไม่ออกเลย
อืม เออวางอันนั้นอ่ะมันมีตะปูอยู่ระวังเอา นี่ทำขนมแล้วเนี่ยไปวางคุณเอาขนมเนี่ย
เอาน้ำออกลงไปไม่เป็นไม่ยับลงไป
อะไรจะอ้วน
เอาไม้อันมีค้อนไม้ยับลงไปก้อนฟองเอาเครื่องออกมา
เอาเงียบออกไม่นะ อืม เอาไป
เอาไปใช้ นี่ฮะ
เออ ตั้งไว้นี่ เออยับไปตรงนั้น ตั้งไว้นี่ก้อนตัวนี้ยับเข้าไปทั้งคุณต้นนี้ตั้งไว้นี่
อืมตัวนี้ตั้งไปหัน
อืม
นี่ตั้งไว้นี่
เอาสายไฟมันถึงน้ำมัน อืมไปสิ ตามมาเต็มเลย
เสียบไปมั้ง
ยังยังยัง
เฮ็ด เอาเชือกเอาผ้ามาเส้นเล็กนี่ เอาผ้าคานมา เดี๋ยวมา เออ ยามันให้ตาย เอาคือสติจะสิตื่นให้ดอก เฮ็ดอย่าลืม
จับมือกับไปเสียบ อย่าทำนะอย่าทำนะ
ยามันดอกตัวนี้
อย่างนี้
อย่าเฮ็ดบ่ได้เอาออกบ่ได้เอาออกอย่าเฮ็ดไหน อย่าลิ้นตัวหันไหน
เออไว้นั่นก่อน
อย่าเฮ็ด
อย่าเล่นเครื่องมือนะ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เออไว้ก่อนยังไม่ทำตอนนี้รอก่อนสักครู่